การทำยุทธหัตถีในไทยนะคะก็ปรากฏขึ้นทั้งหมด ห้า ครั้งค่ะ ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนรามคำแหงได้ทำศึกกับขุนสามชนเจ้าเมืองฉอนนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าในศึกครั้งนี้เนี่ยพ่อขุนรามคำแหงก็ได้รับชัยชนะไป ครั้งที่สองนะคะก็จะเป็นระหว่างเจ้าอ้ายพญาและเจ้ายี่พญาที่เป็นพี่น้องกันค่ะทำศึกบนหลังช้างเพื่อชิงบัลลังก์ค่ะ แต่สุดท้ายนะคะก็ต้องสิ้นพระชนในศึกทั้งคู่ค่ะ และในครั้งที่สามมีการบันทึกไว้ว่าเกิดขึ้นในสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะคะ พระองค์เนี่ยได้ส่งพระโอรสไปทำศึกยุทธหัตถี แต่สุดท้ายนะคะก็พ่ายแพ้กลับมาค่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยพระมหาจักรพรรดิก็ได้ทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปรแม่ทัพพม่า และศึกครั้งนี้ก็มีการบันทึกไว้ว่าพระสุริโยไทยพระอัครมเหสีของพระมหาจักรพรรดิได้ตามเสด็จมาในศึกครั้งนี้ด้วย ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ได้กลายเป็นตำนานความกล้าหาญและความเสียสละเนาะ และมาถึงครั้งสุดท้ายกันบ้างนะคะ นั่นก็คือครั้งที่ห้า นั่นก็คือยุทธหัตถีระหว่างพระนเรศวรและพระมหาอุปราชา